Assignment 2นะครับผมวิชา Machanical Vibration ครับผม พวกเราก็ Section 2 นะครับ ผมก็ Kampon Hwankhan นะครับ รหัสนักศึกษา 5701002630031 ครับ
ผมว่านายณรงค์วิทย์ กันทสารรหัสนักศึกษา 5701002630082 ครับเราก็จะใช้เก้าอี้ในการศึกษาครับ เนื่องจากเก้าอี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าใครก็ต้องใช้เก้าอี้กันทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นจึงเห็นความสำคัญดังกล่าวเลยเอามาศึกษาใน assignment นี้ครับ
ครับผม พอเรามาเป็นตอนแรกนะครับ เราก็สร้างเป็นตัวเก้าอี้ของเรามาก่อนนะครับผมเก้าอี้ปุ๊บก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ก็ extrude ออกมานะครับวาดสเก็ตซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัดออกนะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราต้องการที่จะศึกษาเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับผมเป็นในตัว new study นะครับ เสร็จแล้วเราก็ new study นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกเป็น frequency นะครับผม พอเราต้องการที่จะศึกษา frequency นั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บผมกดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ fix นะครับผม fix ขาทั้ง 4 ของตัวเก้าอี้นะครับ เป็นการศึกษานะครับผม งานสมมุติขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เลือกไอตัววัสดุของตัว เก้าอี้นี้นะครับ ในที่นี้ก็เลือกเป็นนี่นะครับผมพลาสติก ABS นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กด run นะครับผม เราจะได้มีทั้งหมด5โหมดด้วยกันนะครับ อย่างนี้ครับผม โหมดที่ 1 ที่ 2 นะครับ นี่โหมดที่1ครับ แต่ในโหมดที่1นี่จะมีความถี่ธรรมชาติอยู่ที่ 63.72 เฮิรตซ์นะครับผม ต่อไปก็โหมดที่2นะครับ ก็จะมีความถี่ตามนี้ครับผม โหมดที่3นะครับ ความถี่อยู่ที่ 104 เฮิรตซ์นะครับผม ในที่นี้ผมก็จะให้ดูโหมดที่3นะครับผม ซึ่งมันเป็นโหมดที่ ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีจุด node และจุด antinode ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมเลย เราดูสีก่อนนะครับผมสีก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ครับ ก็คือไม่มีการเคลื่อนที่จะน้อยนะครับผมเราเห็นว่าตรงนี้ก็คือการเคลื่อนที่น้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกันนะครับผม ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นจุด node นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วสีแดงเนี่ยเห็นไหมครับ การเคลื่อนที่ก็คือจะมากนะครับผม ก็คือ เป็นจุด antinode นะครับผม ก็คือแถวๆนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ศึกษา Harmonic Analysis ด้วยตัว Linear Dynamic นะครับผม ครับ ตอนแรกเราก็ให้กดตรงนี้ครับผม เป็นตัว New Study นะครับ เสร็จปุ๊บพอเรากดเสร็จแล้วนะใช่ไหมครับ ก็ให้เลือกเป็นไอตัว Linear Dynamic นะครับผม เสร็จปุ๊บตรงข้างล่างเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็นในตัว Harmonic Analysis นะครับผม พอเลือกเสร็จมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับผม อันนี้ผมเลือกเสร็จแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ force นะครับผม ตรง node แล้วก็ตรง antinode นะครับผม แล้วก็ดู displacement ของจุดสักจุดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมี ลักษณะอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวจุด node ก่อนนะครับ เราก็ดูตรงนี้นะครับผม จุด node ก็คือตรงนี้อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะ apply force นะครับผม ก็ apply force ครับคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับผมเส้นขอบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็ selection นี้เราก็เลือกเป็นตัว ขอบของไอตัวเก้าอี้นะครับ เป็นการบอกว่าต้องการเลือกทิศทางของตัว force นะครับ เสร็จแล้วก็ มาในส่วนของ force นะครับ ก็ให้เราเลือก เป็น15 นิวตันนะครับผม โอเคครับ นี่ผมเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปิดเลยครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการ run นะครับผม run พอ run เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ค่าผลลัพธ์ออกมานะครับผม แล้วเราก็จะมาดู displacement นะครับผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็น displacement ของจุดแถวๆนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับผม response graph นะครับ แล้วก็เลือก node นะครับผมของจุดแถวๆนี้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดถูกนะครับ กดถูกเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้กราฟออกมานะครับผม อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น scale lock นั่นเองนะครับแกน y เลือก scale lock นะครับผมโอเคครับ ก็ได้กราฟอย่างนี้ครับผมจะเห็นว่าจุดตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะมีความถี่ใกล้เคียงกับความถี่ธรรมชาติของเมื่อกี้นะครับ ก็คือ104นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วไอตัว จุดantinode เราก็ทำเหมือนกันนะครับ โดยเราก็เปลี่ยนจุดที่ force กระทำก็คืออยู่แถวๆนี้นะครับ ทิศทางก็เหมือนเดิม แล้วทำเหมือนเดิมเลยครับผม กด run กดอะไรเหมือนเดิมครับผมใส่ damping เหมือนเดิม แล้วเราก็กดดูกราฟนะครับผม แล้วเราก็ได้กราฟออกมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกราฟนะครับ กราฟนี้ครับก็เป็นกราฟของตัว antinode นะครับผม เราจะเห็นว่าจุดตรงนี้นะครับ ก็คือจุด ที่เราสนใจนะครับผม ซึ่งมีความถี่ ใกล้เคียงกับ เท่ากับความถี่ที่เราได้คิดไว้ตอนแรกเลยครับ ซึ่งก็คือ 104 เฮิรตซ์นะครับผมโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับผม เสร็จแล้วเรามาดูไอตัว displacement นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ จะมีamplitude นะครับผมอยู่ที่displacement นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ1นะครับผม เสร็จแล้วก็ส่วนกราฟของไอตัว node นะครับ ก็คือกราฟนี้นะครับ จะเห็นว่า ตัวความถี่นะครับ ความถี่omega n นะครับผม ความถี่ธรรมชาตินะครับ ก็คือจะเท่ากับที่เราคิดได้ตอนแรกก็คือ 104 เฮิรตซ์ก็คือประมาณถูกทางแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าไอตัวระยะ displacement เนี่ยนะครับ มันก็คือมันจะน้อยกว่า แบบ antinode นะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ประมาณ 0.00008 นะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราใส่ force ไปยังจุด antinode นะครับ เราจะพบว่า ไอตัวเก้าอี้ของเราเนี่ยครับ จะเกิดการสั่นสะเทือนมากนะครับ เพราะว่า displacement มันมากนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติเราใส่ force นะครับผม apply force ไปตรงที่จุด node นะครับ ก็จะทำให้เก้าอี้ของเราเนี่ยครับสั่นสะเทือนน้อยนะครับผม ซึ่งก็คือ จะแสดงให้เห็นตามกราฟสองกราฟนี้นะครับผม amplitude มันจะน้อยนะครับผม displacement มันจะน้อย นี่ครับผมก็ สรุปได้ตามที่ได้อธิบายไปนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ